มาแล้วน้องแพนด้าสุดน่ารักที่จะมาดูแลบ้านคุณ กล้อง Wi-Fi ซีรีส์ Panda S รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Uniarch ดีไซน์สุดมินิมอลเก็บภาพได้ครบทุกมุม จะซ้ายขวาหน้าหลังก็ไม่มีมุมอับแน่นอน เชื่อมต่อง่ายมาก เพียงแค่เชื่อม Wi-Fi สองจุดสี่ เสร็จแล้วสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอป Uniarch ก็พร้อมใช้งานได้ทันที ตัวกล้องนะคะมีความละเอียดถึง สาม ล้านพิกเซล ให้ความคมชัดถึง สองเค มองไกลได้ถึง สิบ เมตร มองเห็นภาพชัดทั้งกลางวันกลางคืนแน่นอนค่ะ และยังมาพร้อมกับ Two Way Talk สามารถพูดคุยตอบโต้กับคนในบ้านผ่านตัวกล้องได้เลย
Panda S สาม E เช็คได้ยินไหมคะ
ได้ยินชัดเจนเลยค่ะ
ไฮไลท์เด็ดของรุ่นนี้ก็คือมี เอ ไอ ตรวจจับและ tracking บุคคลแบบอัตโนมัติ ไม่ว่าใครจะเดินผ่าน Panda S สาม อี ก็จับภาพและติดตามได้อย่างแม่นยำ อุ่นใจได้เลยว่าทุกความเคลื่อนไหวจะอยู่ในสายตาคุณ และเหมาะสุดๆสำหรับคนที่ชอบความเป็นส่วนตัว ไม่อยากให้น้องบันทึกภาพแค่กด Privacy Mode สั่งปิดการใช้งานในแอปบนมือถือได้เลยค่ะ รุ่น เอส สาม อี Series Panda S ตัวช่วยดูแลบ้านที่น่ารักที่สุดจาก Uniarch สินค้าลิขสิทธิ์แท้ต้องมีสติกเกอร์จาก Richwave เท่านั้นนะคะ